คลิปนี้จะพาคุณพิสูจน์พลังจิตของตัวเองในเวลาแค่1นาที พลังจิตก็คือพลังงานซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยสายตา แต่ความจริงแล้วคุณสัมผัสเขาตลอดเวลา และสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง การพิสูจน์ที่ง่ายที่สุดและทำได้ทันทีก็คือ ให้คุณกางมือออก โดยให้นิ้วทุกนิ้วไม่ติดกัน หันฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าหากัน อยู่ในท่านี้สักครู่ สักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกยุบยิบที่ปลายนิ้วมือทั้งสองข้าง ในทางพลังงานการกางมือออกแบบนี้คือการเปิดท่อพลังงาน พลังงานที่เรากำลังพูดถึงก็คือประจุไฟฟ้าในตัวเราที่อยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ที่หลอมรวมกันเป็นร่างกายของเรา ซึ่งปกติแล้วเราปั่นพลังงานมหาศาลในร่างกายและดึงออกมาใช้ตลอดเวลา อีกทั้งยังสามารถแบ่งปันพลังงานของเราและรับเอาพลังงานจากคนอื่นได้ เราแค่ยังไม่ได้รู้ตัวว่าเราทำตอนไหนและเมื่อไหร่ เพราะนี่คือความสามารถตามธรรมชาติของเรา มันคือระบบอัตโนมัติ และหลังจากคลิปนี้คุณจะเริ่มรู้วิธีปั่น เก็บสะสมและใช้เขามากขึ้น ทีนี้ลองสังเกตความยุบยิบในมือนะคะ แล้วให้คุณค่อยๆขยับฝ่ามือเข้าและออกจากกัน โดยที่ไม่ให้มือสัมผัสกัน ขยับเข้าใกล้กันช้าๆ แล้วขยับออกช้าๆ คุณรู้สึกถึงแรงตึง แรงดึง แรงผลักที่ฝ่ามือทั้งสองข้างไหมคะ นี่แหละคือสิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ ก็ไม่ต่างจากคลื่นความถี่ของโทรศัพท์หรือคลื่น Wi-Fi คุณมองไม่เห็นเขาแต่คุณกำลังใช้งานเขาอยู่ ทีนี้ลองเอามือลงแล้วพักสักครู่นะคะ แล้วค่อยลองทำใหม่อีกรอบ หรือ2รอบดู หรือหลายๆรอบก็ได้ นี่คือการปั่นสนามพลังงานให้มีประจุไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่คุณจะได้สัมผัสถึงเขาได้มากขึ้น และเมื่อคุณสัมผัสเขามากขึ้น คุณจะค่อยๆเห็นว่าพลังงานในตัวคุณเพิ่มมากขึ้น พลังงานนี้คุณจะเอาไปใช้และเอาไปแบ่งให้ใครก็ได้ ยิ่งคุณใช้มากเท่าไหร่ มันจะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น นี่คือพลังจิตของคุณ พลังจิตของคุณคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณมีชีวิตดีงามตามที่คุณต้องการ นี่คือพลังชีวิตที่คุณสร้างขึ้น และนำไปใช้ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดจนตาย เพื่อให้คุณเห็นภาพได้ง่ายขึ้น พลังจิตก็ไม่ต่างจากเชื้อเพลิงที่รถได้รับจากน้ำมัน หรือไฟฟ้าเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการขับเคลื่อนเพื่อให้รถหรือยานพาหนะสามารถทำงานได้ตามปกติ ร่างกายของเราก็เช่นกัน นอกเหนือจากพลังชีวิตที่เราได้รับจากสารอาหาร จากน้ำ จากอากาศ จากแสงแดด หรือแร่ธาตุในผืนดินแล้ว เรายังต้องการพลังงานจากความรัก ความเมตตา ความใส่ใจจากคนสำคัญ และชีวิตอื่นรอบตัว นี่คือพลังใจและเป็นพลังสำคัญที่จะทำให้เราก้าวต่อไปได้อย่างอบอุ่น มั่นคง และปลอดภัยในการใช้ชีวิต และหากว่าเราได้รับสารอาหารมากขนาดไหน แต่พลังจิตของเราต่ำ เราจะไม่สามารถมีพลังขับเคลื่อนชีวิตตัวเองได้ตามปกติที่ควรจะมี พลังจิตเกิดจากสภาวะทางกาย จิตใจ และจิตวิญญาณที่สมดุลและสมบูรณ์ เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ และสิ่งดีงามตามปกติที่จิตวิญญาณเป็น การปั่นหรือการสร้างพลังจิตให้ดี ให้เข้มแข็ง มีพลัง ก็คือการมีร่างกายจิตใจที่สมบูรณ์ กินสิ่งที่ร่างกายต้องการ อยู่ในสภาวะทางใจที่ดี ก็คือฐานใจของความรัก เมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สำนึกขอบคุณ เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน คุณแค่รู้สึกดีกับตัวเองและชีวิตอื่น พลังชีวิตหรือพลังจิตของคุณก็สูงขึ้นแล้ว เพราะนี่คือธรรมชาติของเราทุกคน เราไม่ต้องทำอะไรมากเลย เราแค่กลับมาเป็นตัวเอง อยู่ในธรรมชาติของเรา นั่นคือรักและเมตตา แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรคือธรรมชาติของคุณ ให้สังเกตง่ายๆว่า เมื่อคุณทำอะไรแล้ว คุณรู้สึกดี รู้สึกรักตัวเอง รู้สึกภาคภูมิใจ นั่นคือธรรมชาติของคุณ ลองนึกย้อนดูนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้แสดงออกถึงธรรมชาติของตัวเอง เราจะรักภาคภูมิใจและรู้สึกดีกับตัวเองเป็นที่สุด แม้สิ่งที่ทำอาจเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆ เช่น จูงเด็กหรือคนแก่ข้ามถนน หรือช่วยเหลือใครสักคนแม้เขาไม่ได้ร้องขอ หรือแม้แต่เอาขนมไปฝากเพื่อน ไปฝากเด็กข้างบ้าน แบ่งกับข้าวให้เพื่อนกิน แบ่งขนม แบ่งเวลาให้ของขวัญใครสักคน และทุกสิ่งที่เราทำเพื่อชีวิตอื่น ลึกๆแล้วเราจะรู้สึกรัก ภาคภูมิใจ และชื่นชมตัวเองโดยไม่รู้ตัว นี่คือธรรมชาติของเราค่ะ และผ่านธรรมชาติแห่งตน เราจะสร้างพลังชีวิตหรือพลังจิตดีๆ เพื่อเอามาใช้ เอามาแบ่งปันให้คนรอบข้างได้ กลับมาที่การเปิดประจุไฟฟ้าบนฝ่ามือ ให้คุณลองทำบ่อยๆ ครั้งละ 1 นาที แล้วหยุดพักสักครู่ แล้วลองทำใหม่อีกหลายๆรอบ เพื่อที่จะได้เห็นพลังจิตของตัวเองได้ชัดและเร็วขึ้น แล้วคลิปถัดไปจะเป็นวิธีการง่ายๆที่คุณจะนำพลังนี้มาสร้างสรรค์ชีวิตตัวเองและแบ่งปันสิ่งดีงามให้ชีวิตอื่นได้ยังไง เล่นให้สนุกนะคะ